โอเคท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะผมในเซิร์ฟพี่เนี่ยมันมี buff ที่แบบ เพิ่มการติด shiny มากขึ้นนะผู้ชมเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเนาะว่ามันเพิ่มขึ้นง่ายขนาดไหนนะครับก็ให้เราสังเกตจากตรงนี้นะผู้ชมเห็นปะรูปดาวตรงนี้เนาะกระชากเงาก็คือมันสามารถทำให้เราตกปลาได้ shiny มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราจะแบบเพิ่มน้ำหนักเนี่ยก็มีโอกาสเป็น shiny เหมือนกันนะท่านผู้ชมมีโอกาสมากกว่าตกอีกนะพี่บอกเลยนะครับเพราะพี่ก็ทำมาหลายตัวแล้วเนาะอ่ะตัวเนี้ยพี่ก็เป็น shiny ไปแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่ะต่อไปเดี๋ยวพี่จะทำตัวนี้ให้มันเป็น shiny นะครับ นี่ตัวนี้ถ้ามันเป็น shiny มันจะขายแพงขึ้นนะเดี๋ยวพี่ขอดูกัน ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าพันสองร้อย เนาะ มาเดี๋ยวพี่จะปั้นตัวนี้นะครับผมให้เป็น shiny เนาะ ตัวนี้นะครับ ถึงมันจะหนักแค่ ห้าพัน นะครับ มาดูฮะว่าเสียเท่าไหร่นะถึงจะได้ shiny นะครับ อ่ะติดแล้วท่านผู้ชมสองทีติด shiny ท่านผู้ชม เห็นปะ ติดง่ายมากนะครับผมถ้ามันขึ้นไอตัว อีเวนต์นี้มาครับกระชากเงา ดู เดี๋ยวลองประเมินราคาดูดิ ต้องถอยออกมาก่อน อ่ะ สี่พันห้าร้อย ฮะทีนี้ก็เพิ่มน้ำหนักเลยครับ เพิ่มน้ำหนัก อ่า พี่จะเอาให้มันเป็นในนี่เลยนะครับ ให้มันเป็น big หรือว่าเป็น giant ก็ได้นะครับ อ่ะตอนนี้เป็น big แล้วท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้เป็น big แล้วเนาะมาเช็คราคาตอนที่มันเป็น big กันครับ เจ็ดพัน ครับ เจ็ดพัน แต่ big ยัง big เล็กอยู่นะมันมี big ที่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเอา big ใหญ่ๆเลยครับ อ่ะขึ้น big แปดร้อย big แปดร้อยไม่ค่อยแพงฮะ อุ้ย ขึ้นเท่าไหร่เนี่ย พันหกหรอ ไม่ใช่ดิไม่น่าใช่พันหกนะครับ ลองประเมินราคาแป๊บนึง ห้าพันหรอ อ๋อหกร้อย ตัวหนังสือมันในนี่นะครับ มันไปบังไอ้สีเขียวๆอ่ะต่อฮะ อุ้ย อย่างกระยานอวกาศนะผู้ชม เป็นสีเงินอะ อู้บิ๊กเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าฮะไปได้อีก อุ้ยบิ๊กพันกิโลนะผู้ชม นี่ฮะ ขึ้นพันกิโลราคาโดดเลยไหมทีนี้ อ่ะ อ่ะเช็คเช็คเช็ค ขึ้น เก้าพัน แล้วท่านผู้ชม ที่จริงมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกนะ แต่พี่จะทำ shiny ตัวอื่นต่อไง เดี๋ยวดูก่อน เอาตัวไหนดี หมึกยักษ์ หมึกยักษ์ หมึกยักษ์พี่เคยมีตัว shiny อยู่แล้วนะ ตัวนี้เป็น shiny อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันเป็น mythic อะ ตัวนี้ก็เป็น shiny อยู่แล้ว ตัวนี้ ตัวนี้น้ำหนักมันเยอะมากเลยนะ พี่ไม่กล้าไปทำเป็น shiny อะอ่ะ เดี๋ยวเอาปลาตัวนี้ไปทำเป็น shiny ด้วยแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะครับ โอ้แต่น้ำหนักมันตั้งพันเจ็ดแล้วนะ ก็ถือว่าหนักนะครับ มาเช็คราคาก่อนนะผู้ชม โอ้หมื่นห้าแล้วเหรอหมื่นห้าไม่ทำก็ได้มั้ง แต่ถ้าทำราคามันจะขึ้นมากกว่านี้ปะ ไม่รู้อะ แต่มันหมื่นห้าแล้วอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวฮะ อ่ะนี่ไง เดี๋ยวพี่เอาจระเข้มาทำ shiny แล้วกัน alligator ฮะ มาดูกันนะครับ ราคาเท่าไหร่ ราคาหนึ่งพันเองเหรอ ถ้าขึ้น shiny นี่มันจะ เพิ่มอะไรให้เรามากกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะลองทำดูนะครับ จระเข้ อ่ะติด shiny แล้วท่านผู้ชมสองที เป็นไง ติดง่ายไหมครับ ใครที่จะทำ shiny ให้ไอตัวปลาของเรานะครับผมแนะนำให้มาตอนที่มันมีอีเวนต์นี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ เพิ่มน้ำหนักเลยครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ราคาทีแรกพันกว่าใช่ไหมครับ โอ้จระเข้สายฟ้า อย่างแจ๋ว โอ้ยจระเข้สีดำ จระเข้สายฟ้าอีกแล้ว มันต้องขึ้นขึ้น big ก่อนนะ หรือไม่ก็ giant ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย โอ้ยจระเข้อะไรเนี่ยจระเข้เผือก ผมไม่ขึ้น big เลยอ่ะ โอ้จระเข้นี่เอาขึ้น big ยากอยู่นะ หรือจะปล่อยดี ไหนๆก็เป็น shiny แล้ว หรือว่าหาทำตัวอื่นดีครับท่านผู้ชม เออ เออเออเดี๋ยวพี่ทำไอ้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ทำไอ้ตัวงูสเปกตรัมพี่นะครับ ให้มันเป็น shiny ราคาน่าจะดีนะครับ สองร้อย อ่ะ ขึ้น big ละ shiny big โอเค พอ แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาไอ้ตัว ตัวนี้ครับ สเปกตรัม สเปกตรัม งูสเปกตรัมฮะ ให้มันเป็น shiny นะท่านผู้ชม มา มาดูกันนะ ว่าจะกดกี่ทีนะครับ อ่ะ เป็นตัวเล็กละ จ่ายไม่อั้นฮะ อ่ะท่านผู้ชมขึ้น shiny แล้วครับ ขึ้น shiny แล้วฮะ โอ้ย สีม่วง จริงๆนะ ถ้าเมื่อกี้มัน ถ้าสมมติว่าก่อนที่มันเป็น shiny เนี่ย ถ้ามันขึ้น giant อะไร คือพี่จะหยุดเลยนะ แต่มันขึ้น shiny ซะก่อนนะครับ อ่ะ ต่อฮะ เอาให้ใหญ่ เอาให้ใหญ่ อืมขึ้น big แล้วท่านผู้ชม หมื่นแปด ถือว่ายังไม่ big มากนะครับ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นสาม หมื่นห้า อุ้ย สีอะไรเนี่ย อย่างเท่เลย อ่ะ ขึ้น big อีกแล้วท่านผู้ชม รอบนี้ big หมื่นเก้าฮะ อ่ะ ต่อฮะ ขอสองหมื่นขึ้นนะพี่อ่ะ จะหยุดอ่ะ อันนี้ big หมื่นสามครับ ใช่หมื่นสามปะอ่ะ หมื่นสามครับ ต่อฮะ อุ้ย electric ครับ อุ้ย อย่างเท่เลยนะ ถ้ามันขึ้น giant แล้วมันมี buff สายฟ้าอะไรเงี้ย มันจะสวยมากเลยท่านผู้ชม อุ้ย ขึ้น big สองหมื่นท่านผู้ชม สองหมื่นแล้วนะครับ โอ้ ลองประเมินราคาดูนะฮะ shiny น้ำหนัก สองหมื่น กิโล สองหมื่นหกพัน สองหมื่น สองหมื่นหกพัน ท่านผู้ชม คุ้มไหมเนี่ย ไม่รู้อะแต่เอาไว้อวดนะครับ แต่มันขึ้นใจแอนเนี่ย มันจะอวดได้หนักกว่านี้นะท่านผู้ชม โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จนะตัวนี้ ขึ้น shiny เรียบร้อยละ อ่ะ buff นี้ก็ยังอยู่นะครับ buff นี้ยังอยู่ ดูครับว่าจะเอาตัวไหนต่อดีครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่เอาเนสซีแล้วกันนะท่านผู้ชม เนสซีตัวนี้นะครับ จะเอาไว้ขึ้น shiny นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนสซี shiny มันจะสวยขนาดไหนเนาะ เอ้า จบ <laughs> อีเวนต์จบท่านผู้ชม ได้ shiny มาสามตัวฮะ จำได้บ้างไหมตัวไหน ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่ ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัวใช่ปะอ่ะ ก็ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวอะไรอีกนะ จระเข้ปะสามตัวนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ คุ้มอยู่ ได้ตัว shiny มาทั้งหมดสามตัวนะครับ ในอีเวนต์รอบเมื่อกี้นะ